ทำไมคำบางคำที่ได้ยินเพียงครั้งเดียว กลับยังฝังอยู่ในใจไปอีกนาน มีบางถ้อยคำที่เปลี่ยนใจคนได้ มีบางคำที่ทำให้คนเลิกเกลียด มีบางคำที่เหมือนยื่นแสงสว่างให้คนที่กำลังเดินอยู่ในความมืด แต่ก็มักมีคำบางคำที่ฟังแล้วเหมือนถูกเหยียบซ้ำ ใจหดหู่ท้อแท้ อยากหายไปจากโลกนี้ พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงพลังของคำพูดไว้หลายครั้ง โดยเฉพาะในพระสูตรหมวดสิบ หรือทสกนิบาตทรงสอนว่า คำพูดไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยหายไปในอากาศ แต่เป็นพลังที่ส่งผลต่อใจของผู้พูดและผู้ฟัง ถ้าพูดดีใจจะดี ใจดีแล้ว การกระทำก็ดีตามไปด้วย ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนน้ำที่ใส่ลงในแก้ว ถ้าน้ำใส ใจก็เหมือนได้พัก แต่ถ้าเทน้ำสกปรกลงไป ใจก็ขุ่น ทั้งคนถือแก้วและคนที่อยู่รอบข้าง เคยไหม แค่เจอคนพูดกับเราดี แม้ไม่รู้จักกันมาก่อน ก็รู้สึกเบาใจขึ้นมา หรือบางครั้ง แค่มีใครสักคนพูดปลอบเราตอนเสียใจ ไม่ต้องแก้ปัญหา แค่พูดดี ใจเราก็เริ่มฟื้น ในทางกลับกัน ถ้าได้ยินคำตำหนิ คำเหยียด หรือคำที่ประชดประชัน แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ใจก็อาจหม่นทั้งวัน พระพุทธเจ้าสอนว่า ถ้อยคำควรประกอบด้วยห้าอย่าง พูดในเวลาเหมาะ พูดจริง พูดอ่อนโยน พูดมีประโยชน์ และพูดด้วยเมตตา เมื่อคำพูดมีคุณสมบัติเหล่านี้ ใจก็ไม่บาดเจ็บ ไม่เกิดเวร และยังพาให้ผู้ฟังเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่รู้ตัว เปรียบเหมือนชาวสวนที่รดน้ำต้นไม้ด้วยใจเย็น ไม่ใช่ด้วยการสาดหรือฟาดน้ำแรงๆ ต้นไม้ก็จะค่อยๆโต ถึงช้าแต่มั่นคง คำพูดก็เช่นกัน คำที่พูดด้วยใจที่ตั้งมั่นในความหวังดี แม้จะไม่หวือหวา แต่จะฝังลงในใจผู้ฟังอย่างลึกซึ้ง บางครั้งเราพูดเพื่อระบาย บางครั้งเราพูดเพื่อเอาชนะ แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงใช้คำพูดแบบนั้นเลย แม้มีคนมาต่อว่า ทรงยังตรัสอย่างสงบ แม้ถูกเข้าใจผิด ก็ไม่โต้เถียงด้วยความโกรธ เพราะรู้ดีว่า ถ้าตอบกลับด้วยโทสะ ใจเราจะเสียก่อนคำจะออกจากปาก และคำที่ออกไป ก็จะกลายเป็นไฟเผาทั้งตัวเองและคนอื่น คำพูดเปลี่ยนคนได้จริง เปลี่ยนจากคนโกรธให้เป็นคนยิ้ม เปลี่ยนจากคนท้อให้กลับมาลุก เปลี่ยนจากคนมืดให้เห็นหนทาง แต่คำพูดจะมีพลังได้ ต้องมาจากใจที่ดี ใจสะอาด คำก็สะอาด ใจขุ่น คำก็ทำร้าย ใจใส คำก็ส่องแสง ในชีวิตประจำวัน บางครั้งเราพูดโดยไม่ได้คิด คำบางคำที่พูดเพราะเหนื่อย อารมณ์เสีย หรือประชดใครบางคน เราอาจลืมในสิบนาที แต่ผู้ฟังอาจไม่ลืมไปตลอดชีวิต จึงควรพูดด้วยความเมตตาเสมอ พูดให้เหมือนอีกฝ่ายคือคนที่เราหวังดีที่สุดในโลก แม้จะโกรธ แต่ยังเลือกคำได้ แม้จะผิดใจ แต่ยังใช้เสียงที่ไม่ทำร้ายได้ ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ แทนที่จะพูดว่าไม่เคยทำอะไรดีเลย ลองเปลี่ยนเป็นยังพอมีจุดที่ปรับได้อีกนะ จากเห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่ฟัง เป็นลองมาคุยกันใหม่ดีไหม คำเดิมอารมณ์ต่าง ผลก็ไม่เหมือนกันเลย ในโลกที่ทุกคนเหนื่อยง่ายและใจร้อนเร็ว คนที่พูดด้วยใจเย็น จะเป็นเหมือนร่มไม้ให้คนพัก เหมือนน้ำเย็นกลางแดดจ้า และอาจกลายเป็นเหตุผลให้ใครบางคน อยากอยู่ต่ออีกวัน ถ้าพูดดีใจก็เปลี่ยน และเมื่อใจเปลี่ยน ทั้งชีวิตก็เปลี่ยนตาม คำพูดจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือเครื่องมือของผู้มีสติ และคือสะพานที่จะพาเราไปสู่ความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ในใจของคนอื่น แต่ในใจของตัวเองด้วย ในทุกเช้า ก่อนจะเริ่มวันใหม่ อาจลองตั้งใจไว้อย่างหนึ่ง วันนี้จะพูดให้น้อยลง ไม่ต้องพูดมาก แค่ให้คำที่ออกไป ไม่ทำร้ายใคร แค่นั้นก็เป็นธรรมะ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันได้จริงแล้ว บางคนอาจคิดว่า แค่คำพูดมันจะเปลี่ยนอะไรได้มากนัก ในเมื่อโลกนี้เต็มไปด้วยความจริงที่รุนแรง เต็มไปด้วยคนที่ไม่ยอมฟัง ไม่เปิดใจ และบางทีก็พร้อมจะสวนกลับทันทีที่เราอ่อนโยน แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน ให้เราหยุดพูดดีเพียงเพราะคนอื่นไม่รับฟัง ตรงกันข้าม ท่านสอนให้พูดดีแม้ในที่ที่ไม่มีใครเข้าใจ เพราะทุกครั้งที่พูดด้วยเมตตา เรากำลังฝึกใจตัวเอง และใจที่ฝึกดีแล้ว ย่อมไม่มีคำพูดไหนมาทำร้ายได้ง่ายอีกต่อไป ถ้าเราพูดอย่างสวยงาม เราจะอยู่ท่ามกลางสิ่งที่สวยงาม แม้ในสถานการณ์ที่ไม่สวยงามเลยก็ตาม ถ้าเราพูดอย่างให้เกียรติ ใจก็จะเรียนรู้ที่จะเคารพ ถ้าเราพูดอย่างเข้าใจ ใจก็จะเลิกด่วนตัดสิน เหมือนบ้านที่แม้จะเล็ก แต่ถ้าข้างในอบอุ่น ใครก็อยากกลับ คำพูดก็เช่นกัน แม้เป็นคำสั้นๆ แต่ถ้ามีความจริงใจ ใครได้ฟังก็อยากอยู่ใกล้ ในทุกความสัมพันธ์ที่ยาวนาน ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะยังมีคำพูดดีๆ ที่ประคับประคองหัวใจให้ไม่แตกสลาย ในทุกครอบครัวที่สงบ ไม่ใช่เพราะไม่มีความต่าง แต่เพราะยังมีคนที่เลือกพูดด้วยความรัก แม้ในวันที่ไม่เห็นด้วย พระพุทธเจ้าเปรียบคำพูด เหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้ กลิ่นของดอกไม้ไปได้แค่ตามลม แต่กลิ่นของคนดี ไปได้ทั่วทุกทิศ คำพูดที่ออกจากใจที่ฝึกดีแล้ว จะไม่หายไปง่ายๆ มันจะตกค้างอยู่ในใจคนที่ได้ยิน และอาจย้อนกลับมาช่วยเขาในวันที่เขาล้ม บางทีคำพูดของเราในวันนี้ อาจกลายเป็นแรงใจให้ใครบางคนในวันหน้า อาจกลายเป็นเสียงสุดท้าย ที่ช่วยฉุดใครขึ้นจากความสิ้นหวัง หรืออาจเป็นคำเดียวที่ทำให้ใครบางคน เลือกที่จะไม่ยอมแพ้ ถ้ารู้ว่าแค่คำเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตใครได้ขนาดนี้ จะยังใช้คำพูดอย่างประมาทอีกหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง แค่พูดให้จริงใจ พูดให้นุ่มนวล พูดให้เหมือนอีกฝ่ายคือคนสำคัญ พูดให้เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้คุยกัน เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดไหนคือคำสุดท้ายในความทรงจำของใครบางคน ในทุกวัน เราพูดอะไรกับคนรอบตัว พูดให้เขามีกำลังใจ หรือพูดให้เขาหมดหวัง พูดแล้วใจกระเพื่อมหรือใจสงบ พูดให้ใครรู้สึกเป็นคนมีค่า หรือพูดจนเขาลืมคุณค่าของตัวเองไป คำพูดจึงไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือตัวแทนของใจ และใจของเราจะงดงามแค่ไหน คำพูดก็จะเป็นภาพสะท้อนที่ตรงที่สุด หากวันนี้ยังไม่มีเวลาไปวัด ยังไม่มีโอกาสนั่งสมาธิ ก็ขอแค่ลองเริ่มต้นจากคำพูดที่ออกจากปาก ให้มันนุ่มนวลขึ้นอีกนิด ให้มันจริงใจขึ้นอีกหน่อย ให้มันมีเมตตาแม้กับคนที่เราไม่ชอบที่สุด การพูดดีจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือธรรมะที่อยู่ในชีวิต อยู่ในการเลือกถ้อยคำ และอยู่ในทุกลมหายใจที่ยังมีแรงจะพูดต่อไป ผู้ที่พูดดีอย่างสม่ำเสมอ จะไม่ใช่แค่คนที่เปลี่ยนใจคนอื่นได้ แต่คือคนที่กำลังเปลี่ยนใจตัวเอง ให้เบาขึ้นสว่างขึ้น และมีค่าขึ้นในทุกวัน คำพูดดี จึงไม่ใช่แค่ทางออกให้คนอื่น แต่คือประตูบานเล็ก ที่พาใจเราออกจากความขุ่นมัวของตัวเอง ทุกครั้งที่เลือกพูดอย่างอ่อนโยน คือทุกครั้งที่ใจเราฝึกให้เป็นดินที่อ่อนนุ่ม ไม่แข็งกระด้างต่อความต่าง ไม่แห้งแล้งต่อความเจ็บ คือใจที่เรียนรู้จะรับมือกับโลกนี้ อย่างคนที่ยังมีความหวัง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้รู้จักวาจาสุภาพ ไม่ใช่เพียงเพราะจะทำให้คนอื่นชอบ แต่เพราะใจที่รู้จักวางคำให้เหมาะ คือใจที่รู้จักวางชีวิตให้สงบ ลองสังเกตเวลาใจร้อน คำพูดจะเหมือนมีไฟ แผดเผาคนอื่นแล้วก็ย้อนกลับมาเผาเรา แต่พอใจเย็นคำพูดจะเหมือนน้ำ ปลอบทั้งเขาและดับไฟในใจเราไปพร้อมกัน บางคนเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะได้ยินคำเดียว บางคนลุกขึ้นมาอีกครั้ง เพราะมีใครพูดให้เขาเห็นค่าตัวเอง และบางคนกล้าที่จะให้อภัย เพราะอีกฝ่ายเลือกใช้คำที่อ่อนโยน การพูดดีไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างจะดี แต่คือการเลือกวางใจไว้ในพื้นที่ ที่ไม่สร้างความแตกแยก คือการเลือกรักษาความสัมพันธ์ แม้ในวันที่ความเห็นไม่ตรงกัน คือการเลือกเงียบ เมื่อคำพูดจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง และในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง เสียงตัดสิน เสียงแข่งกันพูด คนที่รู้จักใช้ถ้อยคำอย่างนุ่มนวล กลับยิ่งน่าฟัง เพราะในความสงบของเขา มีพลังที่ชัดเจนกว่าความดังใดๆ คำพูดดีไม่ต้องยาว แค่สั้นๆอย่าง ไม่เป็นไร เราอยู่ตรงนี้ เธอเก่งแล้วนะ เสียใจด้วย ขอโทษ คำเหล่านี้อาจไม่เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนใจของใครคนหนึ่งได้ ลองนึกถึงใครบางคน ที่เคยพูดดีกับเราในวันที่เราย่ำแย่ เรายังจำได้ไหม ยังรู้สึกดีอยู่หรือเปล่า ถ้ายังแสดงว่าคำพูดดีนั้นมีพลังยืนยาวกว่าที่คิด ดังนั้นการพูดดีไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่คือหลักฐานของใจที่งดงาม และในวันที่โลกเหนื่อยล้า คนที่พูดดีจะกลายเป็นที่พักของใจคนอื่น โดยไม่ต้องพยายามเลย ไม่ต้องพูดเพื่อเอาชนะ แค่พูดเพื่อเข้าใจ ไม่ต้องพูดเพื่อให้คนเห็นด้วย แค่พูดให้เขารู้ว่าเราแคร์ บางทีใจคนเราไม่ได้ต้องการเหตุผลมากมาย แค่คำดีๆจากใครสักคน ก็เพียงพอให้เขาก้าวต่อไปอีกวันแล้ว อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีโอกาสพูด เพราะถึงตอนนั้นคำเดียวที่อยากพูด อาจสายไปแล้ว พูดดีวันนี้ใจก็เปลี่ยนวันนี้ พูดดีทุกวันใจเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราต้องการเห็นในโลกนี้เอง สุดท้ายแล้ว พลังของคำพูดไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือถ้อยคำสวยหรู แต่อยู่ที่ความจริงใจ ความเมตตา และเจตนาที่อยากให้ดีทั้งกับเขาและกับตัวเราเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความรีบร้อน ความไม่เข้าใจ และความเหนื่อยล้า คนที่พูดดี คือคนที่ใจมั่นคงพอจะไม่พูดตามอารมณ์ คือคนที่ไม่ปล่อยให้คำพูดสร้างบาดแผล แต่เลือกให้มันเป็นยารักษาแทน พูดดี คือการปฏิบัติธรรมที่ทำได้ทุกวัน ไม่ต้องใช้เวลา ไม่ต้องมีพิธี แค่ตั้งใจพูดด้วยความอ่อนโยนมีสติ และเมตตา ใจเราก็จะเปลี่ยน คนนอกก็จะสัมผัสได้ และโลกก็จะเปลี่ยนไปทีละนิดจากคำพูดของเราเอง ในที่สุดคำพูดดีๆ ที่พูดออกไป อาจไม่เปลี่ยนคนทั้งโลก แต่อาจเปลี่ยนทั้งโลกของใครบางคนได้ อย่างไม่มีวันลืม